มาครับมาดูวิธีการลบคำขอความเป็นเพื่อนเนาะในสมัยอดีตเมื่อกี้เข้าไปดูแล้ว เหมือนจะย้อนหลังไปหลายปีเลยทีเดียว ตั้งแต่ที่เราเปิด Facebook ขึ้นมาเนี่ยเรารู้จักวิธีการลบข้อมูลเก่าออกไหมก็คือเหมือนเราส่งคำขอเป็นเพื่อนกับคนอื่นแล้วเขายังไม่ตอบรับแล้วมันค้างอยู่ในระบบ ก็คืออาจจะมีผลต่อระบบได้ ดังนั้นเราต้องเข้าไปเคลียร์ข้อมูลนะครับ เดี๋ยวจะพากันไปลบข้อมูลกันนะครับ ตามไปเลย โอเค ก่อนอื่นก็มาที่หน้าโปรไฟล์เราเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็กดไปที่เพื่อนนะ พอไปเพื่อน อันนี้ก็จะมีคำขอเป็นเพื่อนเนาะ อันนี้ก็ให้เราพิจารณาเองเนาะว่าเราจะรับใครบ้าง หลังจากนั้นเราก็มากดที่ตัวดูทั้งหมด พอมาดูตัวทั้งหมดปุ๊บ เราก็มากดคำว่าเรียงลำดับเนาะ เรียงลำดับต่อไป ไม่ใช่ อันนี้ก็จะมีคำเริ่มต้นคำขอ อันนี้เราไม่เอาดีกว่า เอาตัว3จุดนี้3จุดนี้นะ3จุดนี้แล้วก็ต่อไปก็มาดูคำขอที่แล้วก็จะเห็นไหม เรามีรายการตั้งแต่ 204 รายการก่อนหน้านั้น 600 กว่ารายการก็ได้ทำการลบไปแล้ว อันนี้เขาจะแสดงย้อนหลังตั้งแต่ที่เราเปิด Facebook ขึ้นมาเปิดโปรไฟล์ขึ้นมาเราขอใครเป็นเพื่อนบ้าง เขาก็จะแสดงให้เราเห็นเลยย้อนหลังก็ถ้ามันเนิ่นนานและแสดงว่าเขาไม่ยอมรับเราและเราก็ลบข้อมูลไปเนาะค่อยๆลบไปลบไปเรื่อยๆ ก็จะช่วยให้เราเคลียร์พื้นที่ได้ เมื่อกี้อ่ะลบไป 5 ปียังมีข้อมูลอยู่นะ <laughs> โอเคเนาะก็แค่นี้ก็ง่ายๆครับ